เอาถอยเขาเดินก่อน โอเค
ทำไมมาแล้ว
ไหนเดินดีๆ ไม่ใช่แบบนี้เรียกเขาเรียกคนอื่น มาเดินเล่นตรงสนาม ห้าม
มามีวิ่งไล่จับมามีไหมมามีวิ่งไล่จับ
มามีวิ่งไม่ไหวแล้วตัวกลมแล้วมามีวิ่งไม่ไหวแล้วมามีอ้วนทำไมล่ะ
อยากวิ่งกับมามี
มานี่
ไม่ใช่หนูมามีอยู่ด้านหลังนะ
ให้มามีดูด้านหลัง โอเค
ใช่
ให้ไปตรงสะพานนู่นน่ะ ไปไหมสะพานนู่นน่ะ เดินไปตรงสะพาน ไปไหม
เติม
นั่นไงเดินไปตรงสะพาน
เอาเขาวิ่งเหรอ
ใช่ บรรยากาศดีมาก
อยากวิ่ง
วันนี้บรรยากาศดีเพราะว่า
อยากวิ่งตามเขา
ฝนไม่ตกแล้ว
อยากวิ่งกับ
ห้ามจับปลานะ ห้ามจับ
ไม่ถอยคนไปนะมันไม่เข้าไปไหนอ่ะ
ครับ เขาก็เดินออกกำลังกายกันไง
มันมีใบไม้ด้วยอะอย่าตกลงไปนะ
ใช่ระวังตกลงไปนะ
พี่แม่อยากดูอีกด้วยอะ
เขาไม่เปิดไฟเหรอ
มันมีถุงขยะด้วยอะ
ไหน
นี่ไง
ไหนมีถุงขยะ
นี่ไง
อ๋อ ขยะเยอะแยะเลย
มันอยู่ในน้ำเนี่ย
ใช่ ไม่มีใครเก็บขยะเลยเหรอเนี่ย
ใช่เขาเก็บไม่ได้
ขยะเยอะแยะเลยอ่ะ
เขามีปลาอยู่
มีปลาด้วย
ใช่มีคกระดาษ
เขาเลี้ยงไม่มี crocodile หรอก No crocodile. It's too small for crocodile. Only fish, lots of fish.
มีอะไรนะ มี shark ไหม
Shark ก็ไม่มี Only fish, no shark.
มันไม่มีอะไรบ้าง
Fish, only fish and turtle.
ไหน
Turtle cannot see in the dark.
It's
มองไม่เห็น Yeah, it's dark.
ผมไม่เดินไปสูงๆไหม
สุดๆนู่นเลยเหรอไม่ใช่สูงสูงเดินไปไกลๆใช่ไปเดินกันไปออกกำลังกาย
ผมไม่ไปไกลๆไหม
เดินออกกำลังเอ้ย
หนูไม่ออกกำลังกายแล้ว
เดินเล่นๆก็ได้เดินเล่นๆเอ้ากลับแล้วเหรอ
ใช่
จะกลับแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ดูเพลงอยู่ อยากดูเต้นอ่ะ
อ๋ออยากดูเขาเต้นไปดูเขาเต้นกัน
ใช่ หนูไม่เต้นอ่ะ
อ๋อ
มันไม่เต้น
แต่หนูไม่เต้นใช่ไหม
ใช่ หนูตัวเล็กอยู่
อ๋อจะไปดูเขาเต้นกัน
ใช่มาม่ ห้ามขยับนะ
เอ้า
มาม่ดูเฉยๆนะ
เอ้าไม่ให้หมามีขยับไม่ให้หมามีเต้นเหรอให้ดูเฉยๆอ๋อก็ได้นะ
ใช่ อย่าไปเต้นกับเขานะ
เอ้า ไม่ให้หมามีออกกำลังกายเหรอ เดี๋ยวหมามีก็อ้วนนะสิ
มันมีคนแยกๆอ่ะ
อ๋อมีคนเยอะแยะก็ดีไงจะได้เต้นกับคนเยอะแยะไง
Steven ดูหมามีนะ
ดูหมามี
ใช่
ดูหมามีเต้น
ใช่
<laughs> ก็ได้นะ
โอ้ย โอ้ย Steven โดนเขาเนี่ย
อ้าวทำไมไม่ขอโทษล่ะ ถ้าเดินเขาก็ขอโทษค่ะ เอ้า
Steven อยากไปทางนี้อ่ะ
ก็โอเคก็เดินทางนี้
มันไม่ได้ ทางนี้อ่ะ
เดินเล่นสนุกดีนะสวนเนี้ย ไม่เข้ามาครั้งแรก
หนูไปเซเว่นเหนื่อยนะ
อะไรเหนื่อยแล้วเดินแค่นี้เอง เดินนิดเดียวเองเหนื่อยแล้ว
มาไม่ ดูอีชิงอ่ะ
อ้าว
มาไม่ก็เหนื่อยเต็มเลย
ใช่เหงื่อเต็มเลย
เซเว่นก็เหนื่อยเต็มมาไม่ก็เหนื่อยเต็ม
เอาเหงื่อเต็มเลย
เซเว่นเอชิงด้วย
อ้าว อะไรอะยุงกัดเหรอ
ใช่ต้องไปเดิน
เดินไม่หยุดเดินไม่หยุดเลยก็ยุงกัดด้วยเหรอ อ้าว angry แล้วเหรอ มี angry ด้วยโอ้ย เฮ้ย
ไปแทง
อ้าวรุ่นไหน <laughs> 4 ขวบตัวเล็กนะ <laughs> สตีเวนตัวเล็ก small
แย่
ตัวเล่นสตีเวน small
ผมไม่ทำไม่ตามมาตีเว่นน่ะ
ไม่ตามหรอก <laughs> เขาก็ไปเดินเที่ยวของเขาจะตามตีเว่นทำไมล่ะ ไม่ใช่หมามีจะตามตีเว่นตลอดเลย ใช่ไหม เขาจะไปดูเขาเต้น แค่นี้ก่อนนะ เหนื่อยแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายตอนผู้ชม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่กดไลค์กด
ที่กดไลค์
ให้กับสตีเว่น
ขอช่วยทูตีเว่น
ขอบคุณที่ติดตาม 1,000 คน
ให้1,000 คน
เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไหนทำยังไงครับทำยังไงขอบคุณ
ขอบคุณครับ
หันมาดูกล้องด้วยสิดูกล้อง
ขอบคุณครับ
<laughs>